โอ้โห ดาดกาใหม่ซะด้วย เม้งเห็นตัวกูมาแต่ไกลเลยนะเนี่ย
You will not be saved.
โอเคเรามีกระตะไอ้บอนนี่กีตาร์บอนนี่อยู่ดูปิงเก้าสิบโอเค เครื่องนั้น ตะกี้ดิสคอร์ดเข้าโทษทีโทษที โอ้โห อ๋อแต่ไม่เป็นไรได้ เอช พี อยู่เหมือนเดิมเอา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  ครับ เอาอะไรวะเนี่ย ทำไมทำอย่างนี้อะ สตีฟ โอ้ย ขวานโอเค คิดว่าขวานมันอยู่ในตัวเพราะว่าตอนตอนที่แขวนตะกี้นี้มันมันขึ้นว่า อุ๊ยโอ้โหมันฉีกไปทางนู้นนะดิ มันขึ้นว่าไอ้มีให้กดที่ขวาไง เออ เอา โอ๊ย เรียบร้อยเครื่องนั้นโอเค อุ้ย Discord เข้าอีกแล้วเดี๋ยวเพิ่งทักเดี๋ยวเพิ่งทัก ขอเล่นก่อน เครื่องนั้นนะฮะ ต้องไปกระทืบก่อน กระทืบไปก่อนนี่ อืมรอยเท้า หายไปไหนวะ เฮ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหขวานปักอากาศอีกแล้วอ่ะเนี่ยเบื่อเหลือเกิน ขวานปักอากาศนี่เบื่อเหลือเกิน แม่งเอ้ย ไม่ได้เล่นนาน line up ไม่ได้เลย เอาชิบหายละ เฮ้ยปิง อืม ไม่ได้ไม่ทัน เออทางไม้ทางคน เสาขาวอยู่ข้างหน้า จะได้ใช้ speed ไหม perk เนี่ย เขาปั่นไฟไม่ได้เลย อ่ากระทืบเครื่องนี้กระทืบเครื่องนี้เครื่องนี้แรง โอเค เดี๋ยวนะ เขาวิ่งลายอะไรอะ แม่งเอ้ยไม่โดน โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งลอดช่องประตู อืม ความคมกูหายหมดแล้วบอกเลย วน เออ โอเค เขาไม่ได้วนอยู่แล้วไม่เป็นไร <laughs> อ้าวขอบคุณครับ วิ่งเร็วนะครับอืม ปั่นไปแล้วสองเครื่องอะดิ
Hello.
อืมมีแค่ไล่คนหนึ่งเหรอ ปิงแอบปิงนั่นน่ะนวงน่วง มีเครื่องไหน แดงเครื่องนั้น ฝากไว้หน่อย แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะไม่เอาขวานออกอ่ะ ฉันวิ่งเร็วมากนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เรียบร้อย มันก็ต้องปรับตัวกันหน่อย แวด อันนี้เฟสแรกด้วยอะ เครื่องนี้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 แรงมากแรงมากแรงมาก ทืบทืบทืบ เออ สตีฟ โอ้โหฉีกพอดีว่ามานั่นแน่นั่นแน่ ได้ข่าวว่าโยกพอดี นี่ไงโยกพอดี โยกพอดีโยกพอดี เออปิงปิงโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยวาบ ขาว บอง โดนไปแล้วนี่หว่าอ้าวตาย เฮ้ยเครื่องนั้น ไม่ทันนะเนี่ยไม่ทันนะเนี่ย นั่นไงอู้มันแข็งและแม่งปาขวานช้าด้วย เฮ้ยพลาดไปนิดเดียว วิ่งเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ เฮ้ย อุ้มไม่ขึ้นตัวมันเด้ง ชั้นปิง เน็ตหอแม่งโง่มาก ขาวๆหน่อย ให้มันได้เล่นกันหน่อย น่าจะเครื่องตรงนั้นแหละ ที่ผมกระทืบไว้อะที่เยอะ ใช่ ไป ประตูหก โอ้โห ช่วยกันแล้ว โอ้ย ยังไม่มา ยังไม่อันนี้กันเลย ยังไม่มาปั่นเลย เฮ้ย อะไรวะน่ะ เปิร์กอะไรอ่ะ ไม่น่าโดน อืม เฉียด โอ้ยเฉียด ทีนึง อืม ไม่ไง ปลาต่ำไป มองต่ำไปนะพวกอย่างเงี้ย มันจะปลาต่ำ อืมฮึ ขอเช็คเครื่องก่อน ไม่เห็น น่าจะเครื่องนู้นมากกว่า นั่นไง วันนี้ก็ตาย
Struggle will end soon.
ไม่ได้ใช้สปีดเลยใช้ได้ใช้ตาเดียว เอ้ย ได้ใช้รอบเดียว โอ้ย อย่าบอกนะ อืม เฉียดไปนิดเดียว อือหือ เรียบร้อย ดึง เอ้า ไม่ดึงเฉย เกม อืม เหี้ยไม่ยอมดึงเฉย อุ้มเลย ไม่อยากเสียเวลา ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เดี๋ยวน่าจะมาอยู่ เสียงวิ่งมาสิเสียงวิ่ง เสียงวิ่งไม่วิ่งมาเลยเหรอ อย่างนี้มันหลุดเองได้ ใช่เพราะนี่ไง ทำไมไม่ได้ยินเสียงวิ่งวะเขาเดินมาเหรอ โอ้ยเฉียด เออตายยาก ต้องไปฝึก line up ใหม่ อ๋อ ได้เห็นตำแหน่งอีกคนหนึ่งแล้วนะ นี่เฮ้ยหายเจ็บได้ไงวะ ปักให้ เออมาดิมาดิ เล่นเชิงกันหน่อย พับเออ โอ้ยปิงโอ้โหภาพกูกระตุก ภาพกระตุกทีจบเลย ล้มต่อไป โอ้โหไม่โดนได้ไงวะน่ะสภาพ แต่มันล็อกแล้วเพื่อน อืม ไป
Watch the show, everyone!